เออยิ้มด้วย
ไหนอัญญา
พี่ฟ้ากินข้าวยังกินแล้วค่ะ
อัญญาขา อัญญาดูสิ
พี่ฟ้าหอย
ตายแล้วทายฉัน เจอเด็กพม่าว่ะ อัญญา
อย่านะพี่บี้เขานอนอยู่ลูก
อัญญาขา
อายะไข่เลี่ยน
ไอวา ไอวา
เด็กพม่ารามัน
อุ้ย ไอวา อุ้ย ชอบบูบี้ ปีบอกฉันก็อยู่ของฉันเนี่ย
อะไรล่ะ
เอาเขาเปิดเต้นไหมไอ้วาเต้นนะคะ ดืดดืดดืดอะไรคะ ดืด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 เอาไหม ไหนพูดสิเอาไหม เอานะ เออ จะเต้น โอ้โอ
คุณทิวาทิพย์ส่งมา47ดวง ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้ครับ วันนี้เราทำ Star Party สำเร็จ เย้